Skibidi dop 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 yes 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 stip skibidi dip skibidi double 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 yes yes.
โอเค ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับ Minecraft 100 วันในโลกของ Minecraft ใช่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 วูเดี๋ยวจะบอกว่าผมได้เพิ่ม mod มา2 mod โอเค ผมได้เพิ่มมา2 mod ซึ่งเดี๋ยวผมค่อยบอกแล้วกัน เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆ เดี๋ยวคุณก็รู้เองแหละ โอเค เริ่มวันที่ 11 ต่อ โอเค ในวันที่ 11 ผมได้ทำการพยายามจะไปตัดไม้ให้ได้เยอะที่สุด ซึ่งตอนนี้ก็กำลังรับขวานเลย นั่นแหละเจ๋ง ซึ่งผมไม่รู้ว่าที่ผมมาพากย์อย่างนี้คือผมไม่รู้ว่าตัวผมในอดีตมันจะทำอะไรต่อฮะ ผมจำไม่ได้ ไม่ได้เขียนสคริปต์เข้าใจไหมฮะ เออ นั่นแหละ มาตัดไม้ หลังจากที่ผมตัดต้นไม้แล้วกำลังปลูกต้นไม้คืนก็ผมได้เจอหมาป่า หมาป่า ผมก็เลยเข้าบ้านแมวกระดูกฮะ นั่นแหละ แล้วออกมาผมก็ได้เห็นภาพที่ช็อกและสะเทือนใจเป็นอย่างมาก เพราะผมได้เห็น ไม่ แต่ผมก็ไม่ได้สนใจมากฮะ แล้วผมก็เลยให้อาหารมันไปรอบเดียว กระดูกรอบเดียวมันก็ได้ฮะ ดีนะผมอัดเอาไว้ ถึงมันจะไม่มีอะไรผิดปกติอะไร มันก็ปกติดีอะไร มันก็มีโอกาสเป็นไปได้ไหมล่ะวะ โว้ว พูดอะไรวะ ว้าว ถึงไอ้หมาตัวนี้จะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ฮะ ผมก็ไม่ได้ใช้มันหรอก ผมก็แค่ลากมันมาแล้วก็นั่งให้มันนั่งตรงนี้ต่อไป แล้วก็แค่นั้นแหละฮะ หมาตัวนี้ก็ไม่มีบทบาทอะไรต่อเลยใน part นี้นะ ผมก็ไม่รู้ ผมยังถ่ายไม่เสร็จ ผมมาพูดแล้ว ผมไม่รู้ เออ อิ่ม ผมก็ได้ออกมาหน้าบ้านฮะ เพราะว่าคิดจะไปขุดถ่านเล็กน้อย แต่ผมก็ได้มาเห็นว่าน้ำผึ้งมันเต็มแล้วก็ ผมก็เลยได้เตรียมปฏิบัติการขโมยน้ำผึ้งฮะ ซึ่งวิธีก็ง่ายๆฮะ คราฟแคมป์ไฟมาแล้วก็ไปวางใต้มันแล้วก็ทำอะไรก็ได้ฮะ เอาขวดไปโยนใส่หน้ามัน มันก็ได้น้ำผึ้งมาได้โง่เว้ย ในเช้าวันต่อมาผมเลือกที่จะทำลายหลังบ้านตัวเอง เพื่อที่จะทำบันไดลงไป ถามว่าทำทำไมผมก็ไม่รู้ฮะ ผมก็แค่อยากทำทางลงไปให้มันเหมือนเป็นชั้นใต้ดิน แล้วก็ทำอะไรนู่นนั่นนี่ฮะ ผมไม่มีแผนอะไรทั้งสิ้นนะ ผมว่าง อุ้ย เออใช่ มันมีหลุมอะไรด้วยไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ที่เปิดระเบิดสองครั้งอะไรสักอย่างนั่นแหละ ช่างเถอะ ขุดเร่งความเร็ว แต่ผมดูเหมือนว่าผมจะเร่งความเร็วไม่ได้ เพราะว่าผมเจอคอนเทนต์ เริ่มตัวน้อยเอ้ย นั่นแหละฮะ ผมก็เลยทำงานสู้กับมันไป โดยที่ผมไม่รู้ว่าตัวในอดีตผมทำอะไรไป หลังจากที่ฆ่า Enderman เสร็จฮะ ผมก็เลยเอาหลุมตรงนี้แหละ คิดว่าน่าจะทำเป็นห้องสักห้องนึงที่จะทำอะไรสักอย่างได้ เพราะผมขี้เกียจกบฮะ มันเปลืองทรัพยากร เข้าใจไหม เข้าใจไหม นั่นแหละ นี่แหละฮะ ผมไม่รู้ไงว่าผมจะทำเป็นห้องอะไรครับ แต่ผมจะตีกรอบเอาไว้ก่อนแล้วกันนะ น่ากลัวจัง หลังจากที่ผมได้ขุดห้องเสร็จก็มันก็ดูเจ๋งดีนะ แล้วผมก็เลยคิดว่าขุดขึ้นไปข้างบนทำเป็นทางน้ำลงมา มันน่าจะเท่น่าดูอะ ทำทำไมวะไม่เข้าใจ เฮ้ยผมกลับมาตรงข้างบนปากหลุมฮะเพื่อที่จะคิดว่าจะน่าจะมาทำฟาร์มข้างบนนี้ได้ ก็เลยทำการเคลียร์ทางข้างล่างนี้เพื่อทำฟาร์ม ในเมื่อผมกำลังจะไปทำฟาร์มผมก็เลยจะต้องลงไปตักน้ำนะทำน้ำ infinity ไม่ใช่อะไรหรอก ลงไปเลย แล้วคุณก็จะได้เห็น mod ที่ผมเพิ่งลงมาฮะ จริงๆที่ผมลง mod มาผมคิดว่ามันจะเพิ่มซอมบี้เข้ามาแต่จริงๆมันก็คือเปลี่ยน skin ซอมบี้แค่นั้นแหละฮะ มันก็เท่ดีแหละแต่ ปัญญาอ่อนหลังจากที่ได้น้ำ infinity มาแล้วผมก็ได้มาทำฟาร์มฮะ ก็ทำฟาร์ม มันคือการพรวนดินไม่ใช่ทำฟาร์ม บอกทำไมไม่รู้ไปกันต่อเหอะ หลังจากที่ผมได้เห็นซอมบี้พวกนั้นนะผมก็เลยอยากลองออกมาสู้กับมันบ้างแล้วผมก็ได้เจอ skeleton ที่ใส่มงกุฎทอง ผมไม่เข้าใจมันหมายความว่าอะไรใส่มงกุฎทองนั้น ผมไม่สนนะแล้วผมก็เลยจะฆ่า skeleton ตัวนี้ก่อนแป๊บนึงรอ หลังจากที่มันตายผมก็ได้มาหา skeleton ตัวนั้นฮะ แล้วผมก็ได้รู้ความจริงที่โหดร้ายก็คือ มันไม่มีอะไรเลยฮะ โอเคหลังจากที่กลับบ้านมาเพื่อจะฮิวเลือดแล้วก็หนีซอมบี้นะ แป๊บนึงผมดูก่อนว่าผมกำลังทำอะไร อ๋อใช่ผมได้เจอซอมบี้2ตัวนี้แล้วผมก็ AFK นั่นแหละไม่มีอะไรหรอกก็แค่ไปตีหน้ามันก็แค่นั้นแหละ แล้วผมก็เลือกที่จะนอนเพื่อให้หมดวันที่12ต่อไปนะ แต่ผมตื่นมาผมเจอสิ่งที่ไม่คาดฝันที่สุดก็คือ Enderman มันมาเฝ้าผมนอนแล้วผมก็เลยช่างแม่งแล้วฆ่าแม่งทิ้งแค่นั้นแหละไอ้โง่เอ้ยเฝ้านอนทำไมไอ้โง่เอ้ยไอ้โง่เอ้ย แล้ววันนี้ผมก็ได้เลือกที่จะทำรั้วตรงที่ฟาร์มของผมฮะซึ่งทำว่าถามทำไมทำทำไมก็คือแบบ มันโคตรที่จะไม่ปลอดภัยแล้วก็คือมันเดินมาแล้วมันก็มาเหยียบสวน นั่นแหละมันไม่ดีก็เลยทำกันไว้ เพราะว่ามันไม่ดี นั่นแหละ หลังจากที่ผมทำกำแพงเสร็จผมก็เลยเอาเมล็ดหรือพืชผลทุกอย่างที่ผมมีเอามาปลูกฮะ ซึ่งมันก็มีอยู่แค่นี้แหละ เนี่ยช่วยไม่ได้ต้นเกมมันก็แบบเนี้ยมันไม่มีอะไรเหลือให้ทำแล้ว เจ๋งแล้วผมก็ลงมาข้างล่างฟาร์มครับซึ่งผมก็ไปเห็นบล็อกดินที่มีหญ้าหนึ่งครับผมก็เลยได้คิดว่าสักวันหนึ่งผมน่าจะต้องเลี้ยงแกะ แล้วการที่จะเลี้ยงแกะมันต้องมีดินมากพอต้องมีหญ้ามากพอฮะผมก็เลยจำใจที่จะต้องเปลี่ยนพื้นจากหินให้มันกลายเป็นดินซึ่งหน้าตามันเป็นยังไงผมก็ไม่รู้ฮะ โอเคหน้าตามันเป็นอย่างนี้ฮะโอเคเจ๋งก็แค่ต้องรอเวลาจนกว่ามันจะ กลายเป็นหญ้าทั้งหมดนะ ซึ่งผมก็เอาดินจากตรงนี้แหละ ขอโทษด้วยเพื่อนแต่ผมก็อยากเลี้ยงสัตว์ก่อนผมก็เลยเลือกที่จะเลี้ยงวัวฮะแล้วระหว่างที่รอวัวกลับมามันก็มี ซอมบี้หน้าแปลกๆเข้ามาช่างเหอะผมไม่รู้ผมฆ่ามันไปแล้ว ผมไม่รู้ ถึงยังไงก็ตามสัตว์ฟาร์มตัวแรกของผมมันก็มายืนจ้องหน้ากับผมฮะ นั่นแหละ ก็ถือว่าผมทำความประสบความสำเร็จไปแล้วอย่างหนึ่งแล้วกันนะ ก็คือมีวัวใช้ขอบคุณครับ มีวัวใช้อะไรวะงงไหมไม่ เช้าวันที่14มีแขกมีเพื่อนบ้านกำลังยืนไฟไหม้อยู่หน้าบ้านผมแล้วผมก็ฆ่าเขา ลาก่อนด้วยแต่ไม่นานนั่นเองผมก็ เห็นเพื่อนบ้านอีกคนนึงอยู่ข้างหน้าฮะซึ่งตอนนี้ผมเห็นแล้ว สวัสดีเพื่อนเอ้ย มันปายาพิษใส่ตัวเองฮะมันปายาพิษใส่ตัวเองฮะ เพื่อนบ้านที่ใส่โง่ ตายซะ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  ว้าวดอกน้ำตาลว้าวอาบาตะเกิม โอเคแต่ผมก็ลืมนึกไปฮะว่าการที่มีทางน้ำอยู่อย่างนี้สัตว์อาจจะ ออกไปข้างนอกได้แต่สิ่งที่แย่กว่าก็คือมันจมน้ำตายฮะ เนี่ยมันจะออกแล้วเนี่ยดูมันดิซึ่งผมต้องทำอะไรฮะ ตีหน้ามันไงถามไปๆมันบังทำไม ระหว่างที่กำลังหาซีดอยู่ข้างนอกครับผมก็เลยเจอวัวตัวหนึ่งฮะ จริงๆมันมีแกะด้วยผมเห็นฮะแต่ผมไม่เอามันมาฮะเพราะว่ามันผมมีหญ้าอยู่แค่อันเดียวฮะถ้ามันกินหญ้าไปผมหมดสิทธิ์ในการที่จะแพร่พันธุ์หญ้า นั่นแหละก็เลยลากวัวตัวนี้มาแทน แต่ผมว่าผมลืมลง mod อีก mod หนึ่งนะฮะคือไม่บอกเลยว่า mod อะไรเดี๋ยวคุณก็รู้เนี่ยตอนเนี้ยยังไม่ได้ใส่ mod นั้นแน่นอน 100% เพราะวัวมันยังตามผมอยู่ฮะหลังที่ผมจะพูดไปเมื่อกี้ฮะผมก็ได้ไปลง mod ทันทีเลยฮะแล้วคุณก็เห็นแล้วนอกหน้าต่างมันตัวอะไรฮะ มันคงไม่ใช่เกม Minecraft ปกติที่คุณรู้จักหรอกฮะและนี่คือดอกไม้ จาก mod นั้นผมก็รู้ว่ามันคือดอกอะไรฮะ วางไว้ที่เดิม นี่ฮะนี่เลยนี่ อย่างแรกเลยคือมันปลอดภัยหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ผมก็ไม่ได้สนใจไดโนเสาร์ตัวนั้นฮะผมก็เลยพยายามล่อวัวกลับเข้าคอกของผมอะแต่มันแปลกๆเหมือนกันนะ นี่ฟางข้าวที่แกชอบไง ใช่ฮะมันวิ่งหนีผมอะ มันเป็นอะไรของมันวะ ถือฟางข้าวแล้ววิ่งหนีฮะแต่มันก็หันหน้ากลับมานะพยายามจะมาหาผมอะผมไม่รู้ผมทำยังไงดีแต่ผมก็ได้ลากมันกลับมา ตัวคอกผมได้ฮะแต่ปัญหาต่อไปก็คือเอาเข้ากรงไง ในเมื่อวัวทุกตัวกลัวผมอะ เฮ้ยหลอดบอสขึ้นน่ากลัวไหมเนี่ยฮะ มันก็เลยเกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้นก็คือมันวิ่งหนีผมไปหมดเลยฮะ เดี๋ยวเพื่อนนั่นแหละ เพื่อนอยู่นี่ก่อนเพื่อนแป๊บนึงปิดกรงก่อน ยังโชคดีนะฮะที่ไม่มีวัวตัวไหนหลุดออกจากคอกผมไปได้ฮะ มันหลุดออกจากคอกฮะแต่มันไม่หลุดออกจากบ้านฮะ ผมต้องเรียกคำพูดให้ถูกอะ ผมก็ต้องเข้ากรงหมดแล้วฮะไม่ต้องห่วง เช้าวันที่15ผมกำลังพยายามฆ่าแมงมุมข้างบ้านแล้วมันก็ทำอย่างเงี้ย แม่งโคตรกวนตีนเลยนะพูดตรง <laughs> แล้วระหว่างที่ผมกำลังทำฟาร์มอยู่นั้นผมก็ได้เจอบางสิ่งบางอย่างที่น่าจะเป็นไข่ไดโนเสาร์ฮะผมไปตีมันแตกฮะแล้วผมก็ได้ไข่ไก่มา ซึ่งมันไม่ได้ชื่อไข่ไก่ฮะมันคือ item spawn อะไรสักอย่างฮะ เดี๋ยวคุณก็รู้มันคืออะไรเพราะตอนนี้ผมก็ไม่รู้ อ๋อใช่แล้วนั่นไม่ใช่ไดโนเสาร์ที่อยู่ในบ้านฮะแค่หางมันฮะไม่ต้องห่วงผมก็ตกใจเหมือนกันตอนแรก แล้วผมก็ได้พยายามไปฆ่ามันฮะ ซึ่งไม่เป็นผลฮะ และในเมื่อฆ่ามันไม่ตายสักทีนะครับผมก็เลยพยายามตีมันลงน้ำให้มันขาดอากาศหายใจตายแทนนะ ซึ่งถามว่าเป็นผลสำเร็จไหมก็สำเร็จอะไรฮะ แล้วในที่สุดไดโนเสาร์ที่น่าสงสารก็สิ้นใจไปแล้วฮะ ซึ่งของที่มัน drop ก็มันคือหนังไดโนเสาร์ ที่ ไร้ประโยชน์ที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาแล้วแหละ คือ ไม่มีประโยชน์อะไรเลย drop มันตั้ง16อันเนี่ย เอามาทำไม เช้าวันที่16ผมเลือกที่จะลงเหมืองฮะ เหมืองข้างๆบ้านผมนี่แหละฮะ ซึ่ง ผมกำลังพยายามทำ MLG ปุ้มไม่เป็นสำเร็จฮะไม่สำเร็จแล้วผมจะตายแล้วผมจะตายแล้วการลงเหมืองกำลังเป็นไปด้วยดีฮะจนกระทั่งมีซอมบี้หน้าโง่ตัวนึงมาตีผมฮะ ผมตื่นเต้นแล้วก็เป็นความเก่งที่เล่น Minecraft มาผมไม่รู้ทำไงแต่ก็รอดมาได้ คือผมไม่รู้ไงเรื่องผมเท่าไหร่อ่ะคือเวลาวันมันบังผมอะผมมองไม่เห็นผมไม่รู้ผมขอโทษ ระหว่างที่ผมกำลังพยายามหาทางขึ้นไปเอาอาหารผมเจอ creeper ตุ้มซึ่งมันเป็นผลที่ดีมากครับเพราะว่ามันระเบิดใส่เพชร มันดีตรงไหนวะมันระเบิดจนผมเจอเพชรอะ มันขอบคุณ creeper ตรงนั้นมากครับถึงมันจะตายไปแล้วเหอะหลังจากที่ผมขึ้นมาได้ฮะผมก็ไม่ได้ถ่ายตรงที่ผมพลาดไปอย่างหนึ่งฮะ ผมตายฮะดูนั่นสิตายเพราะแม่มดใช้เวทมนต์ปัญญาอ่อนของมันเพราะผมไม่มีอาหารแต่อย่างน้อยเพชรก็ยังอยู่นะเลเวลถึงจะหายไปก็เหอะ ให้ตายสิหลังจากเช้าวันที่17ผมก็เลยเลือกที่จะลองเอาไข่อันนี้มาใช้ดูฮะแล้วผมว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยฮะ แต่มันไม่ทำให้ผมผิดหวังมากนักหรอกจนกระทั่งผมเจอนี่ฮะ เอ้ย เอ้ย ไม่อะไรโวยวายหน้าบ้านกูไอ้พวกจิ้งเหลนเลย โอเคผมขอโทษโวยวายไปเถอะครับแต่ผมก็ไม่ได้ขี้ขลาดอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ฮะ ผมก็เลยเลือกที่จะวิ่งหนีฮะผมไม่ได้ขี้ขลาดเลยจริงๆครับผมวิ่งหนีฮะ คือถามเลยสิถ้ามีจิ้งจกตัวใหญ่ขนาดนี้วิ่งมาหาคุณคุณจะทำไงฮะ วิ่งเข้าใส่เหรอโอเค แปรงฟันบ้างนะเพื่อนเอ้ย โอเคหลังจากที่ผมแซวมานะมันวิ่งมาผมไม่รู้ว่ามันจะวิ่งมาหาผมจริงหรือเปล่าแต่ ผมก็ข้ามมาใจเลยครับว่ามันวิ่งมาหาผมผมไม่สนแล้วผมวิ่งหนีลงน้ำครับเหมือน step เดิมระหว่างที่กำลังวิ่งไปครับผม ไม่ได้ทำอะไรลุงอะไรจริงๆนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น โอเคฟังจากเสียงคำรามเมื่อกี้มันน่าจะโกรธน่าดูว่าเดี๋ยวผมไปตีหน้ามันนะตีหน้าลูกมันช่างเถอะ ผมไม่รู้ว่ามันไล่อีกไหมฮะผมก็เลยเลือกที่จะค่อยๆมองแอบมอง แล้วมันก็ไม่ไล่ผมอะ ค่อยชั่วเนี่ยมันหายไปฮะ มันหายไป เหลือแต่ลูกมันโอเคแต่เหมือนมันไม่เกิดใหม่ฮะมันเกิดใหม่ตัวใหม่แล้วก็เหม็นปากเหมือนเดิมฮะ ผมเลือกที่จะ ไม่สู้ฮะผมเลือกที่จะลงน้ำฮะรู้อยู่แล้วนี่ CHEESE Friends <laughs> ลงน้ำมาสิกระจอกเอ้ยดูเงามาสิครับนี่แหละคือการว่ายน้ำของไดโนเสาร์ฮะ ขากลาง ขากลางเลยดูดิ ฟองฟอดเลยมันเนี่ย มันไม่เจ็บคอจริงเหรอเนื่องจากว่าผมขี้เกียจรอไม่ให้มันจมน้ำตายเพราะมันนานเกินไป ผมก็เลยเลือกจะลงไปต่อยกับมันเลยฮะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมตายในทันทีเลย เฮ้ย เกินไปแล้ว วิ่งไปเก็บของเร็ว ยังโชคดีที่ของผมยังอยู่ฮะ แต่ว่ามันไปเปลี่ยนร่างไปเป็นตัวสีเขียวฮะ แล้วรอบนี้ผมระวังกว่ารอบที่แล้วมากเลยฮะ เพราะว่ารอบนี้มันคำรามอีกแล้ว อีกแล้วเหรอเหม็นปากอีกแล้วเหรอ ให้ตายสิ แต่ไม่ต้องห่วงฮะ รอบนี้หลังจากที่มันลงมาว่ายน้ำกับผมเองแล้วผมเลือกที่จะปล่อยมันไปเถอะ แล้วก็กลับบ้านไปดีกว่า เพราะว่าการที่ไปตายฟรีๆให้เลเวลมันเสียเล่นๆก็มันไม่ใช่เรื่องคุ้มเท่าไหร่ฮะ ตอนนี้วิ่งหนีแล้วฮะ ไม่สนอะไรแล้ว ไอตัวแดงนั่นก็ช่างแม่งมัน นี่ spawn ไข่ออกมาเลย มันวางไม่ได้ครับ ผมไม่รู้คืออะไร ผมไม่ได้ศึกษา ผมไม่ได้ GW ครั้งนะ ผมขอโทษครับ
เช้าวันที่18มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ผมแค่เจอ skeleton ที่ใส่มงกุฎอีกแล้ว มันน่ากลัวมาก มันน่ากลัวมากๆ มันน่ากลัวมากๆ มันน่า
วันที่18ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษมากหรอกฮะ ผมแค่ไปตัดไม้แล้วก็จับปลามา และก็เจอครอบครัวไทรนิโนซอรัส ผมไม่รู้เรียกชื่อถูกไหม แต่ผมแน่นอนผมไม่สนใจแน่นอน ผมไม่สนใจแน่นอนฮะ แต่ผมขึ้นไปทางเดียวกันกับมัน แล้วก็ถือดาบป้องกันตัวเอง แล้วก็พอ โอเคเพื่อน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 ผมขอโทษเพื่อน ถ้าวิ่งเข้ามาชิบหายละวิ่งไปดีรออะไร แล้วก็กลับบ้านมานอนฮะ ให้หมดวันที่18ไป และยินดีต้อนรับเช้าวันที่19เวเนยโอเค วันที่19นี้ผมก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกันว่าวันที่18ผมทำอะไรไปบ้างนะ ผมก็เลยไม่รู้จะทำอะไรดีก็เลยได้มาฟาร์มต้นไม้และตัดต้นไม้มากมาย ทำไมไม่รู้ ให้อาหารวัว ว้าว และทำฟาร์ม sugar cane เช้าวันที่20นี่ก็ใกล้วันสุดท้ายของ part นี้แล้วสินะ ซึ่งผมก็รู้แล้วฮะว่าวันนี้ผมจะทำอะไรดี ซึ่งมันไม่น่าทันแล้ว ผมกำลังจะออกไปตามหาเบอร์รี่ใน biome ของอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ bye bye creeper ไม่นะ แล้วผมก็เริ่มเดินทางทันทีเลยฮะ นี่เลยไปเลยดูไว้นั่นสิ อ้าว แต่ลืมไปฮะว่าพื้นที่ผมเต็ม แล้วนี่ก็คือภาพของวันที่21ฮะ เมมผมเต็มฮะ ผมถ่ายต่อไม่ได้ก็มัน21แล้วอ่ะ ก็จบ bye